อัปเดตบรรยากาศของอุทยานหินเขางูราชบุรีนะฮะ เนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนของอุทยานนะฮะ ในคลิปนี้นะคะเราจะพาดู2ที่นะ ตรงที่อยู่ตรงนี้นี่จะเป็นอุทยานหินเขางูนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งจะพาไปมุมลับเขางูนะฮะ คือมุมลับเขางูนี่จะไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะ ตรงนี้เป็นส่วนของอุทยานหินนะฮะ เนี่ย เรามาก็บ่าย 3นะฮะ แดดเปรี้ยงเลยฮะ แล้วสวยอะ เนี่ย ย้อนแสงนะฮะ กิจกรรมของที่นี่ก็มีเรือปั่นนะฮะ 60 บาท มีให้อาหารปลาด้วยนะฮะ ราคา 20 บาท เนี่ย เรือปั่น 60 บาทนะฮะ อันนี้มันก็ บ่าย 3นะไม่มีคนมาปั่นนะ มันร้อนนะฮะ เนี่ย เรือปั่น อุทยานหินเขางูตรงนี้นะฮะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลาอยู่ในเมืองนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ ก็เวลาเปิด 9 โมงปิด 5 โมงเย็นนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของสะพานนะฮะ ย้อนแสงนะ ดูหน้าเราไปก่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ยด้านหลัง วิวดีดี ต้องถ่ายย้อนมาทางนี้นะ เนี่ย ก็จุดไฮไลท์ของเขาก็คือตรงนี้แหละนะครับ ตรงสะพานแขวนนี่แหละ นะ มันมองเห็น เขาหินปูนมองเห็นเขางูได้อย่างชัดเจนนะฮะ เนี่ยวิวสวยมากฮะ เดินไปอีกหน่อยนะฮะ
แต่พอเดินขึ้นมามันก็ไม่เหนื่อยอะนะ
เดินได้ ในอดีตเขางูตรงนี้นะคะเคยเป็นแหล่งระเบิดและย่อยหินที่สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะคะจากนั้นก็ทำให้ภูมิประเทศเสื่อมโทรม แล้วเขาก็มีการยกเลิกสัมปทาน แหล่งระเบิดหินแล้วก็ย่อยหิน เมื่อยกเลิกสัมปทานตรงนี้ก็กลายเป็นที่รกร้างนะคะจากนั้นก็มาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะ เสียงที่เราได้ยินแว่วๆนะคะเป็นเสียงของบริการรถรางเที่ยวชมรอบอุทยานหินเขางูนะเขาจะพาขึ้นไปชมบนภูเขานะฮะ รอบละ20 บาทนะฮะแล้วก็รอบนี้เวลาบ่าย 3 โมงก็เป็นรอบสุดท้ายนะฮะสำหรับคนที่ สนใจอยากจะไปนั่งรถราง นั่งชมนะฮะ คือเราเคยนั่งแล้วนะครั้งหนึ่งรถรางอะ รถรางก็จะพาเราขึ้นไปบนภูเขานะแล้วก็ ลงมานะฮะแต่ถามว่าสวยไหมเราว่าตรงนี้สวยกว่านะ แต่ก็ใครก็แล้วแต่ความชอบนะฮะบางคนที่ชื่นชอบ แบบนั่งรถรางชมวิวภูเขาก็โอเคแหละ เราจะถ่ายอุทยานหินเขางูตรงจุดนี้ให้แค่นี้นะคะเราจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สวยมากๆแล้วก็มีหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะคะก็คือมุมลับเขางูนะคะซึ่งจะต้องขับรถออกไปจากจุดนี้นะคะ ออกจากอุทยานหินเขางู เราจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็คือจุดที่เขาเรียกว่ามุมลับเขางูนะซึ่งออกจากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะฮะ แล้วเลี้ยว ซ้ายออกมาจากอุทยานหินเขางูประมาณกิโลกว่าๆนะฮะ กิโลกว่าๆเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะฮะ เส้นทาง ที่จะไปมุมลับเขางูนะฮะ นี่นะ มีจุดสังเกตนะฮะนี่ตรงนี้ ก็จะมีศาลาหลังน้อยๆอยู่ด้านขวามือนะ จุด เมื่อกี้นี้พอเลี้ยวซ้ายเข้ามา นี่ฮะ เราก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศของ ผู้คนที่คึกคักอยู่ด้านหน้าเรานะฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศของมุมลับเขางูในปัจจุบันนะฮะ เราเคยมาตั้งแต่แรกๆนะเมื่อก่อนเขาไม่มีบริการแบบมีคนดูแลจอดรถอย่างนี้นะตอนนี้คนมาเยอะขึ้นนะฮะก็เริ่มที่จะมี การดูแลแล้วนะฮะเปิด 7 โมงแล้วก็ปิด 18 นาฬิกานะฮะ มีเวลาเปิดแล้วก็มีเวลาปิดแล้วนะฮะตอนที่เรามาแรกๆเลยนะนี่คนยังไม่รู้นะ ตรงนี้นี่เงียบมากนะ เคยทำคลิปไว้แล้วนะ อันนี้มาซ้ำให้อีกทีนึงนะฮะให้มาดูบรรยากาศอัปเดตบรรยากาศให้ดูนะ โอ้ ตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของกรมป่าไม้นะฮะ การเข้ามาในพื้นที่มุมลับเขางูตรงนี้ เราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็คือไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา ไม่ลงเล่นน้ำ และก็ช่วยกันรักษาความสะอาด
ยังมีอยู่
เนี่ย มีคาเฟ่ด้วย
คนก่อนนะครับลูก ถ้าทำแบบแยกชั้นไว้
บรรยากาศดีเลยอะ เนี่ยมาตอนนี้ไม่แดดนะ บรรยากาศก็ดีมากนะฮะ มาอัปเดตให้ดูบรรยากาศนะ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
บรรยากาศดีมากนะ เรามาก็ช่วงเย็นแล้วนะฮะ ก็อัปเดตบรรยากาศให้ดูนะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของมุมลับเขางูนะ เรามาในวันเสาร์ที่ 23 เดือนกันยาปี 66 นะฮะ ก็มุมลับเขางูเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะฮะ ก็มีผู้ดูแล แล้วก็มีคาเฟ่ร้านเล็กๆนะฮะ ตั้งอยู่ มีเวลาเปิดและเวลาปิดนะฮะ ตอนแรกๆที่เรามานะฮะ ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่น่ามีแล้วนะฮะ ก็โอเคนะฮะ อัปเดตให้ดูบรรยากาศ